<laughs> ทำไมอะลูก
ร้อน
แม่บอกว่ามันร้อนอยู่ หนูฉีกก่อนสิ ฉีกให้ไอร้อนมันออกก่อน สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่แพรวามาเฮ็ดหยัง พ้อกันอีกแล้ว เดี๋ยวแม่พาให้เบิ่ง อยู่บ้านกับแพรวาสองคนเงียบเงียบ เงียบมากเลยแพร เดี๋ยวแม่พาให้เบิ่งค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวแม่แพรวาหันไปทางนี้กัน อ๋อ เอา ทุลักทุเล นี่เอา บ่แม่นบักฮุ่งเด้อจ้ะนี่ บักม่วง หน่วยบักใหญ่เลยเบิ่ง บักม่วงอันน้องที่ทำงาน ที่แม่แพรวาเคยเฮ็ดงานน่ะจ้ะ ร้านอาหารน่ะ เขามาเล่นนำ เขาเลยบักม่วงมาฝาก แม่แพรวาเลยคิดอยาก คืออยากกินตำบักม่วง สิบ่ตำดอก สิยำเอา แม่ว่าเอากุ้งแห้งมาแช่น้ำไว้ละ กุ้งแห้งแช่น้ำไว้แล้วค่ะ สิยำกินแซ่บๆ นะ เว้ย ตอนใหญ่ย่านมันบ่เข้าเนื้อแม่ เฮ้ย จั่งใด มันตอนใหญ่สิแซ่บกว่า แพรหนูจะกินกับแม่ไหม ตำมะม่วง ยำมะม่วง กินไหมคะ แพรวากินไหม กินเหรอ อ้าว งั้นแม่ต้องทำเผ็ดไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวแม่แยกให้แล้วกัน โอเค ทอดไก่ให้แพรวาก่อนเสร็จ ตอนนี้บ่าย 3 4 โมง สิ 4 โมงละ ทอดปีกไก่ให้เพิ่นกินกับข้าวจ้ะ เดี๋ยวแม่แพรวาสิสับ นี่แล้วก็สิยำ ยำมะม่วง บ่รู้ว่ามีอีหยังแหน่ในตู้ตอนนี้ ฮู้แต่ว่าอยากกิน โอ้ย ร่วง เดี๋ยวแม่ว่าหั่นก่อนนะคะเนาะ เออ เดี๋ยวแม่ว่าหั่นสับบักม่วงใส่ก่อนนะคะเนาะ มาเบิ่งกัน ไม่เห่า ไม่เห่า เสร็จแล้ว มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกัน โอเคค่ะ แม่ว่าขั่วงาจ้ะ งาขาวขั่ว กุ้งแห้งใส่น้ำแล้ว แม่ว่าสิใส่ไอ้ต้นหอมผักชีนี่จ้ะ ผู้ลางคนบ่มักก็บ่ใส่เนาะ หอมแดง มะม่วง เบิ่งแม่ว่าหั่น ดู โดนเทื่อสิพ้อมะม่วงยังอันดิบแล้วก็เปรี้ยวนะ เอาจนเบิดเลยยังแต่แกน กะละมังบักใหญ่ พริกป่น แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ผงนัวหน่อยนึง แล้วก็อันนี้กำลังตัดสินใจว่าสิใส่ดีบ่ ถั่วป่นคั่วจ้ะ อันคือว่าบดแล้วแม่แพรวาไปคั่วอีก มันหอมอีก กำลังปล่อยมันเย็นนี่จ้ะ กำลังตัดสินใจว่าสิใส่ดีบ่ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มีน้ำปลา ปรุงกันจ้ะ อย่างแรก แม่แพรวาจะใส่น้ำตาลก่อน โอ้ ช้อนนี้น่าจะไม่ได้ ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ แม่ว่าสิเฮ็ดแค่ครึ่งเดียวก่อน เพราะว่าสิเหลือไว้ใส่เฮ็ดแบบใส่น้ำปลาร้าเฮาแหมจ้ะ อันนี้สิเฮ็ดแบบว่าให้น้องแพรวากินนำได้ แพรวาไม่เอาปลาร้าใช่ไหมคะ แพร หนูจะเอาแบบใส่ปลาร้าไหม ไม่ ใส่น้ำปลาก่อน แม่ว่าสิละลาย สิละลายน้ำตาลก่อน โอ้ น้ำอะไรเนี่ย จริงๆ โอ้ หอมปลาร้า เออ หอมน้ำปลา ซันนี่ไม่ขึ้นไปนะลูก จะขึ้นบ้านอีกแล้ว น้ำตาลละลายแล้ว แม่ว่าจะใส่ผงชูรส ผงนัวจักหน่อย บ่ใส่ก็บ่คือ มันสิผิด แล้วก็หอมแดงลงไป เหลือไว้ครึ่งหนึ่งไว้ใส่ปลาร้าด้วย ต้นหอม กุ้งแห้ง พริกป่น เออ ใส่งาก่อน งานี่ใส่ไปเลยแล้วกัน อยากใส่อะไรก่อนใส่ไปเลย แล้วก็พริกป่น พริกป่นนี่จะเป็นพริกป่นที่ ไม่ว่าป่นหยาบจะบ่ได้ป่นละเอียด ป่นแบบหยาบเลย แพรกินเผ็ดไม่ได้เนาะ แค่นี้พอ พอไหม ไม่ช้อนวาง โอ้ หอม แม่ว่าน้ำตาลน่าจะไม่พอแพร โอ้ หอมจัง ใส่มะม่วงลงไปค่ะ แพร แม่ใส่ถั่วให้หน่อยนึงนะลูกเนาะ ขอชิมหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเอาไปว่ามันจะกินน้ำไง สิแบ่งไว้น้องกระจานหน่อยนึง แม่ว่าสิกินแบบใส่ปลาร้า โอ้ย น้ำลายแตก โอ้ย ตักโลด ชิมจ้ะ หอมทุกอย่าง หอมงา หอมกุ้งแห้ง เพอร์เฟกต์ พอดีเป๊ะเลย ตัวแม่ว่าสิโรยถั่วทีหลังค่ะ อู้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย อันนี้ของน้องแพรวา แม่คือว่าแม่ใส่พริกหน่อยเดียว ที่เป็นสีแสบๆ ท้อง ที่เป็นท้องแม่ว่าง แต่ว่าอร่อยมากลูก โอเค แม่จะได้ปรุงของแม่ต่อ แล้วก็หอมถั่ว คั่วฮ้อนๆ เย็นแล้วจ้ะ โรยถั่วกันหน่อยนึง เสร็จ เสร็จแล้วครับ มา อันนี้ของแม่แพรวาเอง แม่แพรวาล้างเลย เอาน้ำนัวในนี่จ้ะ น้ำนัวใส่นี่ อึ๊บ แต่ว่าแม่แพรวาก็บ่ค่อยมักหวานหลายเด้ แค่นี้พอ อยากกินแบบรสชาติแบบบ้านๆ เฮาแหม เนาะ เทบึ้มเลยจ้ะ ต้องห่วงเลย ใช้มือเลย เราทำกินเอง ใช้มือเลยค่ะ กุ้งแห้งค่ะ น้ำตาลก็ไม่รอเลยนะคะ ดิฉันใส่เข้าไปเลยค่ะ น้ำปลาหน่อยนึง เพราะเราจะใส่ปลาร้า แล้วก็ขาดไม่ได้ ผงนัวจ้ะ ครึ่งช้อนนี่พอ แล้วก็ พริกค่ะ เอาจั่งใด ถามใจตัวเองดูสิ จะกินได้ไหมเผ็ดเนี่ย แม่ว่าใส่งาลงไปเลย แล้วก็สุดท้าย น้ำปลาร้า ยี่ห้อหยังก็ได้ค่ะ ที่เฮามัก อันนี้แม่น้ำซื้อน้ำปลาร้านั่นมา น้ำปลาร้าปรุงรส มาตำมั่วแม่จ้ะ โอ้ ฉันนี่เล่นอย่างผู้เดียวเนาะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกัน จ้ะ ใส่แค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป แค่น้องทำอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร มันกินไปก่อน มันเล่นมันไป โอ้ย หอม โอ้ย หอม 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 เสร็จแล้วแม่ว่าใส่บักม่วงแล้ว
โอ้ย มานี่
เดี๋ยวนะ เอาเม็ดมะม่วงออกก่อน แม่ว่าจะดำเลยค่ะ เอานอกๆ ลูก ระวังแมงวันเข้าบ้านเด้อ หน้าร้อนแมงวันเยอะเยอะ อ๋อ ทิ้งไปเลยแล้วกัน อ๋อ นั่นไง ทิ้งด้วย น้องปวดท้อง สนี่ปวดท้อง เสร็จแล้ว คลุก คลุกจ้า หอมปลาร้าขนาดเลย เห็นไหม เห็นไหม รู้สึกจะบ่พอปลาร้าบ่ แม่ว่ารู้สึกว่ามันบ่พอปลาร้า คือจั่งใด เฮาต้องคนให้เข้ากันก่อนบ่ ปลาร้าแม่ เดี๋ยว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ขอคลุกให้เข้ากันดีๆ ก่อน สิซิมจ้ะ บ่ยังอยากเติมหยัง โอ้ อยากให้เห็นหน้าแม่ว่าตอนนี้เด้ <laughs> คือน้ำลายนำ ทั้งนี้ทั้งคือน้ำลายอีหยังนี่ อ๋อ น้ำตาลเนี่ยว่า น้ำตาล โอ้ย ขั้นตอนการชิม กินเบิดบ่นี่ผู้เดียว แซ่บแล้ว พอแล้วจ้ะ แม่ว่าพอแล้ว แค่นี้ เสร็จ แม่ว่าจะใส่ถั่วจักหน่อย แต่ว่าแม่ว่าจะคลุกเลย แซ่บแล้ว แซ่บแล้วค่ะ โอเค เราไปกินกันนะคะเนาะ เราไปกินกันค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ใส่หอมแดงไหม หนูกินไหม ตับไก่ทอด กินไหมคะ ไม่กิน เอาไก่มาใส่กล่องให้เรียบร้อย มา พร้อมแล้ว เตรียมตัวตายมากเลยค่ะ น้ำเปล่า ความอยาก มะม่วง ยำมะม่วงหนูกินหมดไหมคะ เอาเข้าตู้เย็น ใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วเข้าตู้เย็น อ๋อ ยังกินยังไม่เสร็จ โอเค อยู่ในตู้ก็มีค่ะ ตับไก่ทอด แก้เผ็ด โอ้ มาเด้อ มาเด้อ สิกินเบิดบ่นี่ผู้เดียว คิดว่า เจ้าของนี่ โอ้ย น้ำลายแตก มะม่วง ไม่ได้ตำมะม่วง ยำมะม่วง โอ้ย มันมีแต่ปลากรอบอะ นี่ปลากรอบใส่แพ ปลาแห้งก็ได้ลูก เหมือนที่ย่าจีทำอะ เอาปลาแห้งมาย่างแห้งแล้วก็ตำ ตำ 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 ตำให้แล้วเป็นปลาป่นแล้วใส่ มาได้จ้ะ แบบ แซ่บ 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 พูดถึงสมัยอยู่เมืองไทย ย่าน้องแพรวาจ้ะ ไปพะเยาเนาะ เวลาอยากกินตำบักม่วงมันเฮ็ดไหม เพิ่นเอาปลาแห้งซุมมันนั่นไปหามาได้ มันมาตากแดด ทาเกลือตากแดดไว้เห็นไหม มาย่างหอมเลย มาตำ ตำ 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 ตำให้มันมุ่นๆ แล้วก็นี่จ้ะ ยำใส่บักม่วงนี่แซ่บ แบบคำน้อยๆ บ่ได้เลย บ่เข็ดฟัน ต้องเข็ดฟันแน่ๆ เลย ทอดตับไก่ ทอดปีกไก่น้องใช่ปะ มีปีกตับไก่มันบ่กิน บ่กินข้าว คืออยากแบบนี้ แซ่บ แพรวาเข้า เอ้ย ซันนี่เข้าออกบ้านวันนี้กี่รอบแล้วลูก หืม หืม หอม หอมงาขั่วค่ะ กับถั่วขั่ว หอม น้องอยากกินเหรอ น้องกินไม่ได้หรอก ซันนี่กินไม่ได้นะ อยู่ในบ้านทำมันก็ติดเต้นเนาะ ข้างนอกมันฮ้อน ฮ้อนหลายมื้อนี่นะ ฮ้อนแฮง อยู่ในบ้านยังบ่มีแอร์ ย้านเพิ่นนั่นช็อกนะ หมาพันธุ์นี้แหม แต่ว่าเพิ่นออกไปแป๊บเดียวเพิ่นก็สิขอเข้าบ้านมาคือเก่าค่ะ ปล่อยเพิ่นออกไปแป๊บเดียว จักหน่อยเพิ่นก็มาแง่งๆๆๆ เคาะประตูแล้วก็ เออ น้อยๆ เสียงดังๆ สิได้บอกลูกสาว อันน้องที่งานนำกันจะเอิ้นแกลูกสาว ซื้อมาอีกเด้อ บักม่วงแบบนี้ เพราะว่ามันมีมะม่วงอีกหนึ่ง มะม่วงของอัน เอิ้นบักม่วงแม็กนะจ๊ะเนาะ มันสิเป็นเขียวๆ หน่วยแดงๆ แต่ดิบ แต่เป็นแดงๆ ม่วงๆ แหม มันผสม มันผสมจ้ะ อันนี้จะเป็นม่วงอีหยังนะเจ้า ลูกสาวว่าเขาไปซื้ออยู่เฟรชมาร์เก็ตว่าซั่นว่า มันสิเป็นตลาดนัดของสดไหมจ้ะ แม่ว่าบ่เคยไปหรอก ของจะมองเธอ แซ่บ แซ่บแฮง ผมอยาก ซันนี่ลูก ซันนี่ มาเรียกน้องมาหน่อยลูก มันก็ส้มอยู่ แต่มันก็บ่ได้ส้มปี๊ดแบบพวกน้ำดอกไม้พวกหยังจั่งซี้จ้ะ แต่ก็ส้ม ส้มแบบเฮาอยากกินอยู่นั่นจ้ะ อันนี้ไปเอาไปข้างนอก วันนี้วันอาทิตย์ แต่อ้ายบุญถึงต้องไปโชว์บ้านให้ลูกค้าเบิ่ง ลูกค้าอยากเบิ่งบ้านหลังสี่หลัง ลูกค้าคนเดียวนี่แหละอยากเบิ่งบ้านอยู่สี่หลัง เดี๋ยวนี้ก็ไปวนเปิดบ้าน พาเขาไปเบิ่งเขามักบ่ น้องแค่จานี่ไป นี่เพิ่นไปเฮ็ดผม แม่ว่าเลยอยู่บ้านกับซันนี่กับแพรวา แพรวามันอยู่มุมเพิ่น 4 โมงจะ 5 โมงละ แดดร่มลมตกก่อนสิพาน้องซันนี่ไปย่าง ตอนนี้ออกไปบ่ได้ดอก ฮ้อน มาพักนั่ง ถั่วของจะออก ถ้าไม่ได้โดนอยู่ อีก 2 เดือน 3 เดือนก็สิหนาวมาอีกละ เบิดอีหลีเด้อ เขากินผู้เดียวนี่ ใครจะกินอีหลีนะ แม่เขากินบ่ได้แท้ค่ะ โอ้ย เป็นไงเนาะ กินน้ำไปเนี่ย เผ็ดอยู่ แต่ว่าเผ็ดนิดเดียว เผ็ดกำลังแซ่บ สิไปไว้น้องจะชิมจักหน่อยอยู่ เดี๋ยวไปลูกจักหน่อยอยู่ ว่าสิว่าแม่ก็บ่เหลืออันใส่ปลาร้าไปให้ ว่าสิว่า ครับ สิเหลือไว้ให้น้องตาจ๋าอีกจักหน่อยอยู่ แม่แม่สิกินต่อจักหน่อยก่อน แต่แม่แม่สิปิดคลิปก่อน แค่นี้เนาะค่ะเนาะ แม่ว่ามาเฮ็ดยำบักม่วง เดี๋ยวเบิ่ง บักม่วงอยู่อเมริกาเนี่ย หากินแบบส้มๆ แบบบ้านเฮาบ่ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแก้ไขได้ สมอยากอยู่ค่ะ แค่นี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ